สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมารีวิวรองเท้าวิ่งระดับท็อปของค่าย Nike กันนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็คือ Nike ZoomX Vaporfly NEXT% 2 นั่นเองนะครับผม สำหรับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้นะครับก็วางจำหน่ายมาหลากหลายสีแล้วนะครับผมในประเทศไทยส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็ได้ทำการดองรีวิวไว้อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็หลังจากที่ได้มีเวลาแล้วก็ลองไปสวมใส่กันมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็ได้เก็บข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเล่าเป็นรีวิวเล่าความรู้สึกในการสวมใส่ แล้วก็มีความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งคู่นี้ให้กับเพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับผมสำหรับ Nike ZoomX Vaporfly NEXT% 2 คู่นี้จะเป็นอย่างไรมาติดตามคลิปวิดีโอนี้กันครับผม ก่อนอื่นที่เราจะมารีวิวเล่าความรู้สึกความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง SNKR TODAY กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR TODAY นะครับผมสำหรับใครที่ทำทุกอย่างครบหมดแล้วกดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับเอาละเรามาดูตัวรองเท้ากันก่อนนะครับผมสำหรับ Nike ZoomX Vaporfly NEXT% 2 หรือเพื่อนๆมักจะเรียกกันว่า NEXT% 2 นะครับผมคู่นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นแรกส่วนเดียวนะครับนั่นก็คือส่วนของ Upper ทั้งหมดนะครับผมในส่วนของชุดพื้นชั้นกลาง แล้วก็พื้นยางชั้นนอกเนี่ยก็ยังเป็นแบบเดิมเหมือนกับรุ่นแรกอยู่นะครับผมโดยพื้นชั้นกลางเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับโฟม Zoom X นะครับโฟมที่มีน้ำหนักเบา มีความนุ่มมีการตอบสนองที่ดีที่สุดของทาง Nike เนี่ยมาใช้งานจำนวน 2 ชั้นนะครับผมตามที่เราเห็นเลย แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนนะครับแบบเต็มความยาวเท้าวางอยู่ตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นโฟม Zoom X ประกบด้วยแผ่นคาร์บอนด้านในนะครับซึ่งเวลาเราสัมผัสเนี่ยตรงนี้ก็จะรู้สึกได้เลยว่าเป็นแผ่นคาร์บอนนะครับผม แล้วก็เป็นพื้นยางชั้นนอกนะครับที่มาในลวดลายการเจาะเซาะร่องนะครับเพื่อการยึดเกาะที่ดีในทุกสภาวะนะครับแม้กับพื้นเปียกอะไรก็ตามนะครับผมซึ่งการเจาะเซาะร่องยางแบบนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนลักษณะกับยางรถยนต์นะครับที่จะช่วยรีดน้ำออกเพื่อช่วยในการยึดเกาะด้วยนั่นเองนะครับผมในส่วนของตรงส้นเนี่ยก็จะมียางมาให้ 2 จุดนะครับซึ่งส่วนที่แข็งแรงที่สุดเนี่ยก็จะเป็นช่วงบริเวณหน้าเท้าก็ไม่แปลกนะครับสำหรับรองเท้าวิ่งสายแข่งขันแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นลงหน้าเท้ากันอยู่แล้วนะครับผมในส่วนที่การเปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดก็คือ upper นะครับเดิมที NEXT% รุ่นแรกนะครับใช้ upper เป็นผ้า Vapor Weave นะครับที่เป็น ผ้าชนิดใหม่ที่ทาง Nike เขาพัฒนาออกมานะครับ โดยจะคล้ายๆกับผ้าล่มหรือว่าเป็นผ้าพลาสติกนิดๆนะครับ แต่จริงๆแล้วก็เป็นผ้าตะข่ายที่มีความโปร่งนะครับ มาร้อยเรียงกันเพื่อเป็นหน้าผ้าที่ไม่อมน้ำนะครับ แล้วก็ช่วยให้เราแห้งเร็วนะครับผมแต่ว่าในรุ่นที่2เนี่ยก็ได้เปลี่ยนกลับมาใช้เป็นผ้าตะข่าย Engineer Mesh ซึ่งมีการถักทอแบบใหม่นะครับ ก็จะเห็นความโปร่งมากขึ้นนะครับผม พร้อมกับตัวแถบ strip ตรงปลายเท้านะครับ ที่จะเข้ามาช่วยเสริมในเรื่องของความแข็งแรงของโครงสร้างของ upper รุ่นนี้นะครับผมซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีการยกเพดานตรงช่วงปลายเท้าสูงขึ้นกว่ารุ่นแรกนะครับทำให้คู่นี้นะครับสามารถกลับมาใส่ไซส์ทั่วไปปกติได้นะครับสำหรับใครที่ใส่ NEXT% รุ่นแรกด้วยการขยับไซส์ขึ้นมา 0.5 เนี่ยรุ่นนี้ก็สามารถกลับมาใส่ไซส์ปกติได้แล้วนะครับผมส่วนใครที่ใส่ไซส์ปกติทั่วไปใน NEXT% แรกอยู่แล้วนะครับคู่นี้ก็สามารถใส่ตรงไซส์ได้ หรือกับบางคนเนี่ยอาจจะลดลงสักครึ่งไซส์ก็ได้นะครับเพราะว่าด้วยผ้าตะข่าย Engineer Mesh อันใหม่เนี่ยเวลาเราสวมใส่จะไม่ค่อยรู้สึกกระชับสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็จะได้ในเรื่องของการระบายอากาศที่ดีขึ้นมากๆนะครับผมเวลาลมพัดอะไรก็จะรู้สึกถึงด้านในเท้าแล้วก็มีความโปร่งเนี่ยใครที่มีถุงเท้าสีสวยๆก็สามารถใส่เพื่อให้สีมันตัดกันเพิ่มความสวยงามกันได้นะครับในส่วนของ upper เนี่ยนอกจากในเรื่องของความกระชับที่ไม่กระชับเท่ากับรุ่นแรกแล้วนะครับในส่วนของนิ้วเท้าอย่างที่บอกไปก็คือสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับสามารถใส่ได้สบายมากขึ้นกว่าเดิม ตรงส้นเท้าเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพอทุกอย่างมันไม่ค่อยกระชับเท่ากับรุ่นแรกนะครับตรงส้นเท้าก็รู้สึกถึงความเคลื่อนพอสมควรเลยเพราะว่าด้านในเนี่ยก็มีแผ่น heel counter แต่ว่าไม่ได้มีความแข็งแรงมากนะครับแล้วก็มีเหมือนหมอน heel pod นะครับผมเป็นฟองน้ำ support ตรงส้นเท้าไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขอบขอบเป็นผ้าหนังกลับเป็นวัสดุหนังกลับนิ่มๆนะครับก็จะช่วยในเรื่องของให้ความสัมผัสอะไรต่างๆแต่ว่าเวลาเราสวมใส่เนี่ยตรงข้อเท้าตรงนี้จะไม่ได้ชิดกับข้อเท้านะครับเพราะว่าจะมีตัวฟองน้ำอันนี้ครับคอยดันข้อเท้าอยู่เพราะฉะนั้นเวลาสวมใส่เนี่ยตรงนี้จะรู้สึกว่ามันจะเปิดนิดๆก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรไปนะครับลิ้นรองเท้าอะไรต่างๆเป็นแบบเดิมนะครับมีความบางมีความโปร่งเพราะว่าเป็นผ้าตะข่ายเหมือนกันนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีความโปร่งมากๆนะครับแล้วก็เอาจริงๆผ้าตะข่ายนี้ก็มีความแข็งแรงอยู่นะครับเพียงแต่ความรู้สึกของผมเนี่ยจะรู้สึกไม่ค่อยกระชับสักเท่าไหร่นักนะครับและสิ่งที่ชอบมากที่สุดในการเปลี่ยนของ upper รุ่นนี้ก็คือเชือกรองเท้านะครับผมใครที่มักจะเจอปัญหาเชือกรองเท้าหลุดในรุ่นแรกนะครับต้องมัด2ทบ3ทบ4ทบอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ใน Vaporfly NEXT% 2 รุ่นนี้นะครับผมได้เปลี่ยนมาใช้เชือกแบบเดียวกันกับ Alphafly NEXT% นะครับที่มันจะมี texture หรือว่ามีปมๆตามเชือกอะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้มัดทบเดียวแล้วเอาอยู่นะครับผมเพราะว่าเจ้าปมต่างๆที่อยู่บนเชือกเนี่ยเวลาเรามัดแล้วก็ เสียดสีกันเนี่ยจะมีความหนาแน่นมากกว่านะครับ เพราะว่าเชือกแบบเดิมเนี่ยจะค่อนข้างแบนเรียบแล้วก็ลื่นด้วยนะครับผมส่วนปลายเชือกเนี่ยก็ยังคงมาพร้อมกับตัวธงหมากรุกนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Nike ก็มีความสวยงาม ตรงลิ้นรองเท้าเองก็จะมีเขียนชื่อ Nike Vaporfly อยู่นะครับ ซึ่งด้านในอะไรก็ยังมีการดีไซน์ที่เหมือนกันอยู่นะครับผมแล้วก็ด้านหลังข้างซ้ายเนี่ยก็จะมีการใส่เลขเวลาเอาไว้นะครับ เผื่อใครที่จะเอามาแต้มสี ใส่เวลาตามคู่ที่เราวิ่งได้นะครับ ส่วนข้างขวาเนี่ยก็จะเป็นส้นที่เขียนคำว่า running นะครับผม ดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยนอกจากตัวหน้าผ้าเนี่ยยังคงเหมือนกับรุ่นแรกนะครับ ก็คือมีswoosh ขนาดใหญ่วางอยู่สำหรับสีนี้นะครับที่เราเห็นก็คือสี Breaking 2 เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความสวยงามมากๆนะครับ เอาละในส่วนของ upper ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ในส่วนของพื้นชั้นกลางเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าใครที่ติดใจ Vaporfly NEXT% รุ่นแรกนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ยังคงให้ feeling เดิม ก็เพราะว่าเขาใช้ชุดพื้นชั้นกลางแบบเดิมนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือเป็นโฟม ZoomX จำนวน 2 ชั้น พร้อมกับแผ่นคาร์บอนนะครับที่จะมาในลักษณะเหมือนรูปช้อนนะครับผมก็จะมีความโค้งตรงนี้ตามที่เราเห็นตามแนวเลยนะครับผมแผ่นคาร์บอนนี้เองนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการช่วยผลักไปข้างหน้านะครับเวลาเราลงเท้าและเราจะเห็นได้ว่าปลายเท้าของ Vaporfly NEXT% เนี่ยไม่ได้โค้งแบบรองเท้าวิ่งแผ่นคาร์บอนบางรุ่นนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยตามสไตล์ของทาง Nike ที่เขาออกมาตั้งแต่ Vaporfly 4% รุ่นแรกๆนะครับเวลาเราลงเท้าไปเนี่ยจะเป็นเหมือนหน้าเท้าเนี่ยจะลาดเอียงมากๆนะครับเวลาเราลงเท้าปุ๊บมันจะเหมือนช่วยผลักไปข้างหน้าทำให้เวลาเราเดินเนี่ยจะรู้สึกว่าเทไปข้างหน้านะครับ ซึ่งถ้าเรายืนอยู่เฉยๆแล้วเราเอียงไปข้างหน้าเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าตัวรองเท้าเนี่ยจะคอยเทให้เราไปข้างหน้าตลอดเวลานะครับ เวลาเราวิ่งเนี่ยคู่นี้เนี่ยก็จะมีความนุ่มนะครับ มีความเด้งมีความดีด แล้วก็จะทำให้เราก้าวได้ยาวขึ้นกว่าปกติด้วยนะครับ เพราะว่าหลักการหน้าเท้าลาดเอียงของ Vaporfly NEXT% คู่นี้เนี่ยจะทำให้เราไปข้างหน้านะครับ และอย่างที่ผมเคยได้รีวิวไว้ใน Vaporfly NEXT% รุ่นแรกนะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างที่จะโกงนะครับผมก็เพราะว่าเวลาเราสวมใส่คู่นี้เนี่ยแล้วออกแรงเท่าเดิมนะครับ คู่นี้จะพาให้เราเร็วขึ้นไปถึงประมาณ1 pace ได้เลยนะครับ อย่างสมมติปกติผมวิ่งที่ pace 7เนี่ยผมออกแรงเท่าเดิมนะครับ คู่นี้จะพาเราอยู่ที่ pace 6ด้วยที่เราไม่ได้ตั้งใจอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพของรองเท้าคู่นี้เนี่ยถือว่าทำมาได้ดีเลย แล้วก็มีความนุ่มนะครับ มีการ support ที่พอสมควร จังหวะวิ่งเนี่ยรอบขาค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติsmooth แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือทำให้เราก้าวยาวขึ้นกว่าปกติด้วยนะครับผมการยึดเกาะอะไรต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยคิดว่า Vaporfly NEXT% 2 รุ่นนี้นะครับเป็นรองเท้าวิ่งแผ่นคาร์บอนสำหรับวันแข่งขันที่safe ที่สุดแล้ว เวลาใครที่อยากจะได้รองเท้าวิ่งแผ่นคาร์บอนสักคู่ แล้วตัวเลือกเยอะแยะเหลือเกินนึกอะไรไม่ออก อยากจะได้รองเท้าวิ่งที่มีแผ่นคาร์บอน มีความนุ่ม มีน้ำหนักเบา และช่วยทำให้เราวิ่งได้เร็วขึ้นเนี่ยผมว่า Vaporfly NEXT% ก็น่าจะเป็นตัวเลือกแรก ๆ ที่หลาย ๆ คนนึกถึงนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้าง safe เพราะว่ามีประสิทธิภาพที่หลาย ๆ คนรู้จักกันดีอยู่แล้วด้วยนะครับผมและอีกทั้งในช่วงรุ่นที่2เนี่ยก็มาพร้อมกับสีสันต่าง ๆ สวย ๆ งาม ๆ มากมายนะครับ แล้วก็มีการวางจำหน่ายในประเทศไทยที่เรียกได้ว่าทั่วถึงกันมาก ๆ แล้วด้วยนะครับผมก็ใครที่อยากได้นะครับ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายในสีอื่น ๆ ทั่วไปแล้วนะครับ แต่สีนี้เนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่ากึ่งๆ limited นะครับก็น่าจะหมดไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับน้ำหนักของ Vaporfly NEXT% 2 ผมชั่งได้อยู่ที่ประมาณ 208 กรัมนะครับในไซส์ 10 US ผู้ชาย ซึ่งจะแตกต่างจากสีฟ้านะครับสีฟ้าผมชั่งได้ประมาณ 206 กรัม ก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับก็ยังถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบาเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนที่ไม่ชอบคู่นี้นะครับก็คืออย่างที่บอกไปก็จะเป็นในส่วนของตรงส้นนะครับด้วยความที่เปลี่ยน upper ใหม่เนี่ยทำให้ตรงส้นรู้สึกมีความเคลื่อนนะครับไม่ค่อยกระชับสักเท่าไหร่นัก ในส่วนเรื่องของความโคลงเคลงอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างคุ้นชินแล้วนะครับผมเพราะว่ารองเท้าวิ่งแผ่นคาร์บอนในยุคสมัยนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีความหนา มีความมั่นคงไม่มากเท่าไหร่นักในเวลาเดินครับแต่เวลาวิ่งคู่นี้เนี่ยเวลาเราวิ่งทางตรง เวลาเราวิ่งที่ประมาณ pace 6เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความมั่นคง แล้วก็ไปข้างหน้าไปเรื่อยๆนะครับมีความเด้งมีความดีดมากๆเลยทีเดียว ในส่วนของมือใหม่ที่อยากได้รองเท้าวิ่งแผ่นคาร์บอนเนี่ยก็ต้องแนะนำว่าต้องฟิตร่างกายซ้อมร่างกายให้มีความแข็งแรง มีความพร้อมที่จะใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้ด้วยนะครับเพราะว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะพาเราไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ใช้ร่างกายเป็นอย่างมาก รวมถึงรองเท้าวิ่งแผ่นคาร์บอนเนี่ยมักจะมีแรงสะเทือนส่งคืนเวลาเราลงเท้าแล้วก็ยกเท้าขึ้นมานะครับแผ่นคาร์บอนก็จะคอยส่งแรงกลับมาสะเทือนถึงร่างกายของเรานะครับถ้ายังไม่แข็งแรงมากอาจจะเกิดอาการปวดหลัง หรือว่าปวดตัวอะไรต่างๆ ได้นะครับผมก็สำหรับ NEXT% 2 ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมหากใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับใครที่กำลังตามหา Vaporfly Next 2 ตอนนี้นะครับก็มีวางจำหน่ายอยู่ที่เว็บไซต์ Nike ประเทศไทยนะครับผมราคา 7,500 บาท จะไม่มีถุงผ้าให้แบบรุ่นแรกแล้วนะครับแต่ว่าราคาถูกลงกว่ารุ่นที่แล้วอยู่ 1,000 บาท ใครที่สนใจนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ไปซื้อกันได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถติดตามสีใหม่ๆ ได้จากทางเพจ SNKR TODAY นะครับซึ่งเราก็จะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ อยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอรีวิวเล่าความรู้สึกความคิดเห็นในการสวมใส่เกี่ยวกับรองเท้า Nike ZoomX Vaporfly NEXT% 2 คู่นี้นะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ